สวัสดีวัยรุ่นนักปรุงยาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม wacky wizards นะ ก็ตอนนี้มันได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เรียกว่าอัปเดตอีกแล้วนะ อัปเดตอย่างเยอะเลยนะ ก็ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็มันได้อัปเดต มันอัปเดตเป็นนวมมานะ เป็นนวมของนักมวยนั่นเองนะ
โอเค
ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนหานะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีการหานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะ โอเค ก็ขั้นตอนแรกนะ ให้คุณผู้ชมต้องมีนี่นะ ต้องมีพริกก่อนนะ เพื่อที่จะเอาไปเผา มันเหมือนเป็นพุ่มหญ้านะ ก็ปรุงเข้าไปเลยนะ แล้วกดสปามาได้เลย แล้วก็ กดเดรนทิ้งไปก่อนนะ เพราะว่า ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวผมจะเสกยาที่ผมเซฟเอาไว้ก็คือยาที่มันวิ่งเร็วนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะ จะได้วิ่งไปถึงเร็วๆนั่นเอง นี่อันนี้นะ ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากรู้เฮ้ยที่ไม่รู้ว่ายาสูตรยาคืออะไรนะ สูตรยาวิ่งเร็วก็คือต้องใส่เท้ายีราฟนะ ใส่เข้าไปเยอะเลยนะ
โอเค
แล้วก็ต้องไปมันจะมีจุดหนึ่งนะ มันจะเป็นพุ่มไม้นะ แล้วก็จะเขียนว่า นี่มันจะมีป้ายแบบนี้นะ ตรงนี้เลย มันก็จะมีป้ายให้เราเผานั่นเอง นี่ก็ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยนะ ก็จะไหม้อย่างนี้แหละ เรียกว่าเป็นการเผาป่านั่นเอง แล้วพอเข้ามานะใช่แล้วคุณผู้ชมก็จะตกแล้วก็ตายนั่นเอง นี่มันวิ่งเร็วไปหน่อย ไม่เป็นไร แล้วก็ให้คุณผู้ชมเอาอีกยาอีกสูตรหนึ่งนั้นนั่นก็คือนี่นั่นเอง เป็นใจแอนนะ หูใจแอน หูยักษ์นะ
Okay.
แล้วก็กดสปามาได้เลย เพราะว่าข้างในนะมันจะมีช้อนนะ มันจะเป็นไม่ใช่ช้อน มันจะเป็นเขาเรียกว่ากุญแจนะ กุญแจมันจะอันใหญ่นะ เพราะว่าถ้าสมมติคุณผู้ชมไม่มียานี่คุณผู้ชมจะยกไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าเรียกได้ว่ากำลังแขนนั้นไม่พอนั่นเอง
โอเค
แล้วก็ก่อนที่จะไปผมจะใช้ยาเดิมแล้วกัน ยาสปีด เพื่อความรวดเร็ว กดไปเลย กินไปเลย โอ้โห น้ำยาสีเหมือนกันซะด้วย ปึ๊บ ผมกดกินเลยแล้วกัน เฮ้ย แย่ละ แย่ละ ผมจะปากลัวทั้งที่ยังวิ่งเร็วอะนะ จะไปได้ไหมเนี่ย อุ้ย ขอให้ไม่ตก อุ้ย รอดเฉย นี่ แล้วก็ได้กุญแจนี่มาเลยนะ กุญแจโง่ๆนะ แล้วใส่ไปได้เลยไหม ปึ๊บ อ๋อ นี่ไงเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้นะคุณผู้ชมเขาจะให้เรา ให้เราไปปรุงยานะ เพื่อเอา DNA ของตัวคุณเองนั่นเอง
โอเค
นี่นะ แล้วก็กดโอเคไปเลยแล้วกด reset แล้วกด teleport กลับไปนะ แล้วก็เคลียร์ยาเก่าทิ้งไปเลยนะคุณผู้ชม ให้ใส่เป็น fairy นะ ใส่ fairy เข้าไป แล้วก็กิ้งก่าหน้าโง่ตาโตนะ จะเรียกให้ยาวทำไม นี่นะ แล้วกด spawn ได้เลย แล้วคุณผู้ชมก็นี่เลย แล้วก็กด drain ทิ้งนะ แล้วคุณผู้ชมก็กดกินไปเลย แล้วก็ไปยืนในหม้อนะ แล้วก็รอวันตายนั่นเอง ใช่แล้วตาย นี่ก็จะได้ DNA ของตัวคุณเองนะ นี่สูตรส่วนผสมก๊อป 007J นี่นะก็ประมาณนี้เลยนะ ก็มันจะเป็นชื่อคุณนั่นเองนะ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้ยาสูตรนี้มา ผมเอายาสูตรวิ่งเร็วก่อนแป๊บนึง นี่นะแล้วกด spawn
Okay.
อ้าว ทำไม อ๋อ drop ก่อน โอเค นี่นะก็กินไปเลย ประมาณนี้ นี่ผมต้องมาเล่นปลากัวอีกรอบใช่ไหมเนี่ย ระวังตกกันนะ มันเป็นบ่อถั่วอีกแล้ว นี่นะ แล้วก็เอามาให้กับไอ้นี่เลยนะ แล้วก็จะสร้างสะพานลมขึ้นมานะ เรียกได้ว่าโคตร epic เลย นี่ แล้วคุณผู้ชมก็ต้องมาคุยกับ อะไรเนี่ย หุ่นหิน หุ่นศิลา โง่ๆ นี่นะ แล้วก็กด คุณผู้ชมก็กดอันแรกไปเลยนะ เขาเรียกว่าอะไร ตอนมันเป็นคำถามนะ นี่กดอันแรก นี่ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้นวมมาแล้วนะ เรียกได้ว่า เดี๋ยวนะ มันดูเล็กไปไหม <laughs> แขนผมใหญ่เกินไปวะ นี่ แค่นี้ก็จะได้นะคุณผู้ชม เรียกได้ว่า easy มากๆเลยนะ
โอเค
เรามาลองปรุงยากันดีกว่านะว่า ไอ้นวมมันจะทำอะไรได้นะ อันนี้มันก็ต้องเป็นนวมอยู่แล้วแหละ ผมจะลองดูนะว่าถ้าต่อยคนมันจะมี damage ไหม เฮ้ย สวัสดี ไอหัวฟ้า
Why you bully me?
เอ้า ต่อยไม่ได้เหรอ มันไม่มี damage อะคุณผู้ชม <laughs> แล้วถ้าต่อยคือแบบ <laughs> มันไม่ต่อย เฮ้ย หมัดไฟเหรอ หมัดไฟซะด้วย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีเพชรด้วยเหรอ เฮ้ย มันมีระบบเพชรด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันมีเพชรด้วย มันอัปเดตเพชรมาด้วยเหรอ โอ้โห เติมได้ซะด้วย โอ้โห ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มี Robux นะ แล้วก็เป็นเทพทู Robux นะ แล้วก็อยากให้เกมนี้หลอกแดกเงินคุณก็อย่าลืมที่จะมาเติมเพชรแล้วก็ไปซื้อของนี้กันด้วยนะ
โอเค
ก็เดี๋ยวผมมาปรุงยาอีกรอบแล้วกันนะว่า ถ้าปรุงกับยาอื่นมันจะเป็นอะไรไหมนะ ปรุงกับไอหมวกนี่แล้วกันนะ ปรุงไม่ได้เหรอ งั้นลองกับ นี่แล้วกัน กระป๋องเครื่องดื่ม อันนี้ก็ไม่ได้ แล้วถ้า Robux ล่ะ อ้าว แล้วผมเดนอันเก่าทิ้งเฉย ลองดูอีกรอบ ไม่ได้นะ มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย แล้วถ้าใส่กับไอ้นี่ล่ะ noodle ไม่ได้ เฮ้ย ถามจริง พริก ใส่พริกได้ไหม เฮ้ย พริกได้ ไฟโกฟถุงเขาเรียกว่าอะไร นวมติดไฟเหมือนไอ้นั่นเหรอ ชัดเจน ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเป็นนักมวยนะ แล้วก็มีหมัดไฟแล้วก็ให้ไฟนั้นเผาหน้าคุณตายนะ ก็อย่าลืมที่มาปรุงยาสูตรนี้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว แต่ก่อนที่ ไม่ใช่ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย